โฆษณา ร้าน TNT Shop บริการเติม Robux rate 6 และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Dog Bug Shop บริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Robux Shop TH บริการเติม Robux rate 5 และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
โอเคครับผม วันนี้เราก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่พี่อยากจะพูดนั่นก็คือหนวดดำมานะครับ ช่วงเวลาเนี่ยก็ประมาณสักกี่โมงวะ8 โมงนะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่ามีใครเห็นหรือเปล่านะ หนวดดำเข้านะครับผม อ่ะ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิป เกี่ยวกับเจ้าตัวละครต้นเกมนะครับ Infinity Mode Extreme Mode นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาด้วย โจทาโร่6ดาวนั่นเองนะครับ หลายคนก็คงงงนะครับว่า เฮ้ย โจทาโร่มันไหวเหรอเฮ้ยมันไหวนะหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ถ้าหลายคน ก็อาจจะรู้แล้วนะครับ ซึ่งก็ไอที่พี่ทำเนี่ยก็จากคนดูแหละครับ คนดูบอกให้ทำหน่อยพี่โจทาโร่มันทำได้อะไรเงี้ยพี่ว่าโอเค พี่ก็เลยลองทำครับ แล้วมันก็ทำได้จริงๆ ซึ่งไม่รู้ว่าน้องเขาไปดูคลิปต่างชาติมาหรือว่าเขาไปคิดเองอันนั้น พี่ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งมันมีหลายคนคอมเมนต์ เนาะพี่ก็เลยไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ถ้ามีคลิปช่องต่างชาติเขาทำแล้ว อันนี้พี่ก็ต้องบอกนะว่าพี่ไม่ได้ดูช่องเขานะครับ ถ้าใครมีก็บอกพี่ด้วยแปะลิงก์ให้พี่ดูด้วยนะครับ เพราะบางครั้งพี่ก็ไม่ได้ดูทุกช่องของช่องต่างชาตินะครับ ดูเฉพาะช่องที่มันเก่งๆเดี๋ยววันนี้เราก็ พาโจทาโร่เวล 80 นะครับ มาลงนะ สำหรับด่านก็คือคิซุโนะไยบะนะครับ เพราะว่าต้องลากยาวนิดนึง และก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าโจทาโร่เนี่ยกว่าจะผ่าน wave แต่ละ wave เนี่ยค่อนข้างนาน เพราะว่า auto skip ไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในเซิร์ฟกันเลย โอเค เราเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย เราให้ทำการวางเจ้าโจทาโร่ไว้ข้างหน้านะครับผม ซึ่งพอวางแล้วเนี่ย อย่าลืมปรับ auto skip ให้เป็น on ด้วยนะจ๊ะ เราต้อง auto skip ยาวๆนะครับ คลิปนี้นะโจทาโร่เนี่ยโคตรเก่งเลยนะครับผมอาจจะเก่งแบบกว่าแบบเอ็กคานอก็ได้นะ <laughs> หมายถึงนะครับ ก็อาจจะเคลียร์มอนช้าหน่อยนะครับ แต่ ชัวร์ชัวร์แน่นอน ชัวร์เลย นะครับ ซึ่งทำไมเราถึงต้อง auto skip โดยอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราจะทำการหลีกเลี่ยงนะครับ ให้มอน ตัววิ่งไวอย่างเงี้ยครับ ชนกับเจ้ามอนที่เป็นตัวธรรมดานะครับ สมมติ โจทาโร่ตัวนี้มันหลุดใช่ไหมเพราะมันตีเพราะว่าแบบมอนออกมาเยอะเกิน ตีไม่ทัน เราก็เลยต้องทำการ ปรับ auto skip อย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ทับกันนะครับ ถ้าทับกันก็ทับกันนิดเดียวนะครับ ทำไมถึงต้องทำนี้เพราะว่าโจทาโร่มันตีฮิตเดียวมันก็เลยจำเป็นต้องแบบ auto ไวๆไปเลย แต่ถามว่าเล่นแบบไม่ auto ได้ไหม ก็ได้นะครับน้องสามารถทำได้นะครับแต่พี่ขี้เกียจว่าไม่อยากให้น้องทำนะมันช้าเสียเวลาด้วย อ่ะระวังโจทาโร่นะครับตัวที่2ตรงนี้นะครับเพราะว่าก่อนที่จะขึ้น wave ที่3เนี่ยมันจะ วางได้เนาะ ก็เอาเงินมาวางนะครับเสร็จแล้วก็เก็บตังวางบูมานิดนึงนะครับผมโอเค ซึ่งถ้าจะให้ดีก็ปรับตรงนี้เป็น strong ก็ได้นะ ไอ้บูมามาเอาวางครับเดี๋ยวเงินมันจะเด้งก่อนเดี๋ยวไม่ทันเอา ทำไมถึงปรับเป็น strong นะครับก็ตีตัวที่เลือดเยอะก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ตัวเลือดเยอะเนี่ยมันจะวิ่งอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะวิ่งเร็วๆอย่างเงี้ยครับ แล้วมันหลุดมานี่ชิบหายนะเอามาแล้วก็ speed โอ เค เราลืมอัพหรือเปล่าช่างมันไม่เป็นไรโอเคตังทันอยู่ โอเคนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเราไม่ต้องไปสนใจอะไรครับรออัพจากบูมาอย่างเดียวนะ เพราะว่ายังไงโจทาโร่ไหวครับ ซึ่งมันจะมี wave หนึ่งที่มันไม่ไหว เราค่อยมาวางโจทาโร่เพิ่มนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็คือหลัง wave 5แหละ มันจะทำให้เราแตกครับ เราก็อัพโจทาโร่ไปเรื่อยๆเอ้ยไม่ใช่บูมาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าพี่กระโดดเล่นๆแล้วปวดหัวขอโทษด้วยนะเพลินไปหน่อย โอเคเนี่ยเห็นไหมมันจะวิ่งมาแบบช้าๆให้เราต่อยเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพี่ก็ลากยาวนะคลิปนี้พี่ขี้เกียจตัดเยอะว่ะ เพราะว่ามันไม่น่าตัดอ่ะ ลงไปต่อยไป smash ไปเรื่อยๆนะครับ smash หน้าปับปับโอเค นี่ตัวpower มาแล้วนะครับ ถ้ากลัวไม่ไหวนะครับสมมุติถ้ากลัวไม่ไหวเราอัพ บูมาถึงขั้นนี้แหละ วางโจทาโร่เพิ่มนะครับให้วางแบบตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้โอ้โหวางได้หลายจุดมากที่เป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับเป็นเหลี่ยมเงี้ยให้วางนะครับ ทำไมถึงให้วางเป็นเหลี่ยมครับมันต่อยได้เยอะกว่าครับเนี่ยเห็นไหมพี่บอกแล้ว แม่งดันทับกันเนี่ยแต่มันไม่เป็นไรไงเพราะว่ามันเป็นแบบตัววิ่งไวไงพอมันถึงตรงนี้มันจะวิ่ง slow มาเอ้ยลืมอัพไม่เป็นไรอัพทันอะ โอเค ตอนนี้เราต้องวางโจทาโร่เพิ่มแหละพอ wave ที่6ตัวนี้มันมา พอไอตัวนี้มันมาเนี่ยมันจะมีแบบเลือดน้อยๆมาด้วยนะครับมันจะชิบหายเรานะฮะมันจะมีตัวเลือดน้อยมาเราต้องต่อยฟรีตัวเลือดน้อย แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาซัดกับไอตัวเลือดเต็มอีกนะครับมันจะเป็นปัญหาของเรามากเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเรา อาจจะต้องปรับตัวนี้เป็น priority เป็น last นะ นะครับให้มันมาต่อยตัวข้างหลังก่อน เอา ไม่ แล้วเราก็มาวางโจทาโร่ลึกๆหน่อยอีกตัวหนึ่งนะครับ วางต่อยไป เลือดมันชนนิดนึงนะกันนะครับเราไม่ทัน นะครับผมเราก็มาวางโจทาโร่เพิ่มนะครับ โอเค วางเพิ่มไปเลยนะครับวางไปหลายๆตัวไปเลยนะครับนี่อัพด้วยก็ดีนะอัพด้วยแล้วก็ปรับ priority เป็น strong นะครับให้เขาต่อย วางเอาให้ตังค์ไม่มาวะ โอเค ซึ่งพี่แนะนำว่าอัพหลักๆคือให้อัพข้างหลัง2ตัวนี้นะครับ คือพยายามอัพแค่2ตัวนี้นะครับหลักๆนะ วางโจทาโร่ตอนนี้เรามีกี่ตัว1 2 3 4 5 5ตัวนะครับวางให้ได้สัก6ตัวก็น่าจะโอเคนะในความคิดพี่นะครับ เราก็อัพนี่ครับอันนี้เป็น first นะข้างหลังเป็นไอ้นี่นะครับ โอเคอันนี้6ตัวพอดีโอ้ย วางแบบนี้ไม่คุ้มเลยไม่เป็นไรนะครับต่อยไปเถอะ อัพไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรรู้ไหมมันจะมีตัวโคนนะผมตัวโคนเนี่ยเลือดมันจะเยอะมากๆเลยเว้ยพอเลือดมันเยอะเนี่ยเราต้องอัพตัวโจทาโร่ข้างหลังเนี่ยเพื่อต่อยแสกหน้าไอตัวพวกนั้นนะครับ ไม่รู้ว่ามันมาอย่างอ้อนี่มาแล้วมาแล้วปรับ priority เป็น strong ด้วยนะครับ เพื่อมันจะได้ต่อยหานี่ตายนะฮะ โอเค ตังเด้งมาหน่อยเด้งไหมเนี่ยทันไหม อันนี้เราไม่รู้ทันป่ะนะแต่เราอัพโจทาโร่เพิ่มไปก็ดีนะครับ อัพ วางแบบพี่ก็ได้เอาง่ายๆนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเราจัดวางโจทาโร่ดีๆมันก็จะดีกว่านี้ครับ พอดีพี่วาง ชุยๆอ่ะให้ดูว่าเวล80อ่ะมันเอาไหวนะครับ งั้นปรับ last first ไปครับ อัพ2ตัวแบบตีคู่นะ damage ไม่ต้องอัพ max เป็นตัวนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ที2ตัวต่อยพร้อมกันนะครับเผื่อแบบมันซ้อนกันหลายตัวไง ตังเด้งมาเร็ว มันมากันแล้วเนี่ย เด้งอัพปุ๊บ ไอตัวเอ้ย first ไม่หลุดเนาะ โอเคอัพ2ตัวนี้ครับ วางอีกตัวหนึ่งเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะแต่ไม่ต้องวางไกลขนาดนั้นก็ได้ วางเหลี่ยมๆเนี่ย ต่อยแม่งยับยับ แล้วก็วางเจ้าบูมานะครับ กลับมาฟาร์มเจ้าบูมาเหมือนเดิม ไม่ต้องอัพถึงขั้น max ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ทุกท่านเลยนะฮะแต่ท่านอยากอัพ max ก็อัพ max ได้ครับ เราแค่มันเอามันตอดเลือดให้มันแบบใกล้ตายแล้วมาให้ตัวข้างหลัง2ตัวเนี่ยต่อยครับ แต่จริงจริงถ้า จริงๆอ่ะไม่ต้องอัพตัวที่เหลือก็ได้ตัวที่เหลือแค่วางไว้ต่อยเฉยๆครับแล้วก็อัพข้างหลัง2ตัวแบบพี่ แค่นี้ครับเคลียร์ง่ายๆแล้วเดี๋ยว wave 13นะครับพอ wave 13ปุ๊บน้องอันนี้พี่บังคับเลยนะครับให้วางโบรี่ให้ได้2ตัวนะครับเป็นอย่างต่ำนะเพราะอะไรครับเดี๋ยวมันตีตัวแอร์ไม่ตายเนาะ โบรี่นี่2ตัวนะครับอัพไว้ก่อนเลยก่อนที่มันจะวิ่งมาถึงแถวๆนี้นะถ้าเห็นตัวแอร์วิ่งมานะครับตรงเนี้ยเราให้อัพโบลี่ก่อนเลยครับเพราะว่าโบลี่มันมี cooldown ที่ตีนานมากๆตังมาเฮ้ยโอ้โหช้าจริงๆ <laughs> อ่ะตอนนี้ตัวโคนมาละ อันนี้มันยังไม่ตีตัวโคนเลยตีตัวโคนยังไม่แตกเลย ตีแตกละเดี๋ยวให้2ตัวนี้จัดการนะครับ โป้ง นี่ก็จัดการตัวนี้เอาเฮ้ยไม่ต่อยละ <laughs> อ่ะ อ่ะโบรี่เราวางได้แล้วครับ จังหวะนี้ เราวางบูม่าแค่2ตัวก็ได้นะครับ หรือจะวาง3ตัวก็ได้แต่พี่แนะนำ2ตัวก่อน แล้วเดี๋ยววางโบรี่ให้ได้สัก2ตัวมันจะโอเคกว่านี้เยอะครับ อย่างน้อยมันก็ช่วยเคลียร์ unit ไม่ให้เราแบบหวาดเสียวที่จะเข้าป้อมอยู่ทุกวินาทีอย่างนี้เนาะ <laughs> อ่ะวางโบลี่ไป3ตัวไปเลยครับเราเน้นแบบ การันตีผ่านชัวร์ปรึงปรัง โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็มาวางบูมาอัพจนถึง20 wave ครับชิวๆครับหลังจากนี้ แค่นี้เองนะครับ ถามว่าจำเป็นไหมต้องวางแบบโจทาโร่ชิดๆกันนี้ไม่จำเป็นครับน้องจะวางเหลี่ยมพวกนี้ก็ได้เนี่ยเหลี่ยมตรงเนี้ยก็ได้มันก็วางเพิ่มได้เหลี่ยมข้างหน้าเนี่ยเพิ่มก็ได้นะครับ แต่พี่มาวางตรงนี้เพราะพี่ชอบมาหวาดเสียวแถวนี้ดีกว่า มันสนุกดีครับ แต่ก็รู้แหละว่ามันไม่หลุดหรอกเพราะเล่นมา 2-3 รอบแล้วนะครับ ถือว่าโจทาโร่นี่พี่ถือว่าพี่ซ้อมน้อยมากๆนะ สคริปต์มันเลยดูแบบมั่วซั่วไปหน่อยนะ ไม่ต้องแปลกใจนะ <laughs> เพราะว่าพี่เล่นไม่ค่อยเยอะครับเพราะพี่คิดว่าโจทาโร่มันโหดอ่ะมันโหดมากๆเลยในสายตาพี่ครับ ตัวแอร์มาแล้วตอนนี้นะครับ ตามตัวนี้น่าจะเคลียร์ได้แบบ easy เดี๋ยวเงินเด้งอัพบูมาต่อครับรีบอัพบูมาให้เต็ม6 8ตัวยิ่งดีครับแล้วเราจะได้รีบวางโบรี่ครบทั้ง8ตัวครับ ซึ่งถ้าน้องกลัวพลาดนะครับก็อัพโจทาโร่ไว้สักตัวหนึ่งให้ max ครับข้างหลังเนี่ยพอมันหลุดมาข้างหลังนะครับให้ทำการหยุดเวลานะครับโบลี่จะได้มีช่วงวินาทีที่อาจจะช่วยเราตีจนตายก็ได้หรืออาจจะเป็นโจทาโร่ข้างๆอีกตัวหนึ่งต่อย unit ตัวนั้นตายนะครับ ถ้ากลัวนะ แต่ก็ไม่กลัวแล้วล่ะมีโบลี่ขนาดนี้เนาะ เพราะหลายคนเนี่ยเวลไม่ได้80เนาะมันไม่ได้80กันทุกคนอ่ะมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบ อย่างว่านะวางมันอาจจะวางไม่เหมือนกันนะครับน้องก็ลองไปแก้เทคนิคกันดูนะครับผม พี่ก็ อธิบายเท่าที่พี่ของพี่ทำได้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเวฟ20แล้วเรายังวางบูม่าไม่ครบเลย โอเค อ่ะแล้วเดี๋ยวเราวางโบรี่นะครับเดี๋ยวเงินเด้งรอบหน้าก็น่าจะขึ้นแม็กละนะครับ มาละตัวแอร์เฮ้ยตัวโคนมาอุ้ยตัวโคนแตกว่าไง แตกมาแล้วหลุดไหม หลุดนะเนี่ย หลุดมาถึงตรงเนี้ย <laughs> เดี๋ยวจะให้โจทาโร่ซัดหน้า สักหนึ่งหมัด รับกับเอา ไม่ถึงว่ะ <laughs> นี่ไงได้ต่อยแล้วเลือดเหลือ6 <laughs> โอเค เราก็วางโบลี่เพิ่มไปนะครับ โอเคก็ผ่านได้ชิวๆนะ อัพบูโบลี่แม่แม็กตัวหนึ่ง ก็ครบแล้วมั้ยครบ8ตัวแล้วครับ ครบแล้วอันนี้20 wave การันตีชัวร์แน่นอนนะครับถึง30 wave ได้เลยนะสำหรับเจ้าโจทาโร่เนี่ย พี่มั่นใจครับว่าเขาต่อยตัวโคนตาย 100% ครับ แล้วไหนจะมีช่วงหยุดเวลาที่แบบหยุดเวลาให้ เจ้าโบรี่สุดที่รักของเขาอีกนะฮะ มันไม่ต่อยตัวโคน <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองถ่ายรูปเจ้าโจทาโร่หน่อยนะ เท่จังวะเฮ้ย โอ้โห พี่เท่อะ นี่ เดี๋ยวเม หน้ามันเหมือนอาเบะจังวะโจทาโร่ ปั่นจัดนะครับ ก็ เฮ้ยโอ้โหตัวนี้เอาอยู่นะ จุกจุกจุกซัมเมอร์ โอเคประมาณนี้แล้วกันพี่คิดว่ามัน20 wave แล้วพี่คงไม่ต้องทำให้ดูเนาะเดี๋ยวพี่จะเร่ง wave ให้ดูแล้วกันนะครับว่าครบ20 wave เนาะคลิปมันจะได้ไม่นานนะครับ และส่วนตัวที่เหลือน้องอยากจะวางหนวดดำตัวหาอะไรก็วางไปนะครับเพราะยังไงเนี่ยมันก็ไหวอยู่แล้วครับ40 wave ยื้อเอาให้นานที่สุดนะครับ โอเคแต่ถ้าน้องมีเอลบินเนี่ยมันก็จะถึง40 wave แบบชัวร์เป่งเลยนะฮะถ้าเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็แบบ เจ้าโบรี่นะครับแล้วก็มีตัวละครหยุดเวลาไว้หยุดเวลาตัว speed 1ตัวนะครับเพราะมันจะมีตัวที่แบบวิ่งเร็วๆมาตัวหนึ่งนะครับทางโบลี่เนี่ยมันจะ cooldown ตีไม่ทันเนาะซึ่งถ้ามีโจทาโร่อยู่เนี่ยน่าจะไม่หลุดนะเพราะเราหยุดเวลาแล้วเราต่อยมันได้นะครับ ก็เช็คกันด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีช่วง wave 30 กว่าๆเนี่ย ที่มันจะทำให้พวกคุณเนี่ย ขนตูดลุกนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับครบ20 wave แล้วโมอยู่ตั้งนานไปแล้วครับ bye ครับผม